ก็จะมาบอกวิธีการ blend สีชอล์กน้ำมันว่าจะ blend ยังไงให้สวยเนียนแล้วก็ไม่ยากด้วยนะคะ ใครที่กำลังแบบใช้สีชอล์กอยู่หรือว่ามีสีชอล์กที่บ้านก็ไปหยิบมาลองไปพร้อมกันในคลิปนี้เลย
วิธีการ blend นะคะ สีชอล์กให้เรียบเนียนสวยงามแล้วก็ ไม่ยากนะคะ แต่ก่อนอื่นนะสีชอล์กส่วนใหญ่ถ้าเราใช้มาสักพักมันก็จะมีความเลอะสีอื่น เราก็ต้อง เช็ดให้สะอาดหน่อยนะคะ บางทีแบบลืมไงแรกก่อนเลยนะ ก็สมมติว่าเรา ระบายสี อันนี้กระดาษเรียบกระดาษการ์ดเรียบธรรมดาเลยนะคะ ไม่ใช่กระดาษสำหรับสีชอล์กนะ แต่ว่ามันเรียบเนียนดีนะคะคุณวันชอบมันลื่นดีค่ะ แล้วก็นี่เนาะเวลา blend ใช้สีกันเองอะค่ะ blend กันเองนะคะ ก็จะใช้แบบสีอ่อนนะคะ มาค่อยๆระบายแถวๆที่เราต้องการจะ blend ให้มันดูเข้าหากันนะ แล้วก็เบามือนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มเดิมนี่แหละ มาค่อยๆทับอีก เบาๆมือ ค่อยๆเบามือเบามือเบามือไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะ blend เข้าหากันได้เนาะนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็สีเข้มทับ แล้วมันก็จะดูแบบเหมือนเป็นสีอ่อนกับสีเข้ม มันยังไม่ได้ blend เข้าหากันนะคะ เราก็ใช้สีอ่อนเนี่ยมา blend บริเวณที่เป็นตัวสีที่มันตัดกันอยู่อะที่มันดูแบบเหมือนสีมาแปะกันนะคะ คาดอยู่นะคะ ให้มันดูฟุ้งเข้าหากัน ถ้าเกิดว่าบางทีสีอ่อนเนี่ยเรา blend แล้วก็แบบมันได้แล้ว อันนี้เบามือลงเรื่อยๆนะ เวลา blend นะคะต้องเบามือนะ ถ้ามัน blend เข้าหากันแล้วเราก็ไม่ต้องใช้สีเข้มแล้ว แต่ว่าถ้ามันยังแบบยังดูแบบว่าเหมือนเป็นสองสีมาแปะกันอยู่ แล้วก็ใช้สีเข้มนะคะ มา ระบายเบาๆทับอีกทีนึง แล้วก็สีอ่อนสลับไปจนกว่ามันจะดูฟุ้งเป็นธรรมชาติเข้าหากันนะ วิธีการถัดไปนะคะก็คือ เดี๋ยวระบายสองสี สองสีที่เราจะ blend เข้าหากันก่อน ถ้าเราไม่ blend มันก็จะดูเหมือน อันนี้ชัดเจนเนาะ มันก็จะดูเหมือนว่า เป็นสองสีแปะๆกันอยู่อะค่ะ วิธีถัดไปนะคะ ก็คือใช้ cotton bud นั่นเองนะ เวลาใช้ cotton bud นะ หรือว่าเรา blend อย่างเมื่อสักครู่ค่ะ ก็ต้องเบามือนะ ต้องเบามือตลอด จะไม่กดเพราะกดเนี่ยมันเหมือนกับรูดเอาสีออกนะคะ รูดเอาสีออกไปนะ ต่อไปนะคะ วิธีการที่3นะคะ เดี๋ยวระบายให้เหมือนเดิมก่อนนะคะ คือเหมือนสองสีมาแปะกันอยู่นะคะ นิ้วมือเนี่ยแหละ <laughs> นิ้วมือนี่แหละ ดีสุดๆเลยนะคะ ปึ้ง มันก็จะดู blend เข้าหากันนะคะ 3 วิธีง่ายมากๆนะ ใครที่แบบว่าสายสีชอล์กน้ำมัน หรือว่าเพิ่งเริ่มต้น หรือว่ามีที่บ้านนะคะ อยากจะลองดูนะคะ ไปหยิบมาลองไปพร้อมกับคลิปนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบคลิปสอนแนวนี้นะคะ อยากจะให้สอนหรือบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ